ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับที่ติดตามโชคชัยเกษตรยุคใหม่นะครับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อที่ผมได้มาปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้านะครับผมได้พันธุ์มานะครับจากพืชสวนนะครับสำนักงานพืชสวน ขนาดลำต้นนะครับประมาณ40 เซนนะครับ40 เซน นะครับผมปลูกในเนื้อที่ตรงนี้นะครับก็ไร่นิดๆนะครับ ที่คุณลุงไว้เตรียมแป้งไว้อยู่นี่ก็130 ต้น130 ต้นนะครับก็เริ่มปลูกมาแล้วนะครับช่วงนี้นะครับปลูกมาแล้ว นะครับขนาดนะครับขนาดการขุดหลุมกะมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนนะครับแต่ความมาตรฐานก็คือ50 คูณ 50เนาะนะครับตามพี่น้องที่เคย ไปปลูกต้นไม้กันนะครับในสาระของส่วนของผมนะครับผมก็จะขุดกว้างแน่นะครับเพื่อหยังครับเพื่อให้มัน ได้หากออกกินอาหารได้ดีนะครับตรงนี้นะครับมาเข้าวิธีการปลูกนะครับกระโปงกระจิตาต้น รากที่มันเศษออกมานะครับตัวนี้นะครับถ้ามันมีเศษนะครับ เราตัดออก นี่นะครับ ถังใบนี้นะครับผมว่าเหียงนะครับผมจะใส่น้ำนะครับเพื่อว่าเวลาทำงานไปนะครับ ผมจะเอาต้นกล้า ใส่น้ำก่อนนะครับใส่น้ำมันมีความชุ่มชื้นก่อน กันเขากันนอกน้ำนะครับว่าเวลาเขาอาจสิบ่พอที่จะลดน้ำมันก็จะได้มีความชุ่มชื้นหรือเขามาลดมือใหม่นะครับตรงนี้